รับคำบกมือท้าทายจากพี่ กัปตันนะคะขอบคุณมิตรภาพที่มีให้นะคะวรพงศ์ แล้วก็อ่านไม่ชัดนะคะ ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะตุ้มอ่านชื่อเรือไม่ชัดพอดียางรถยนต์บังอยู่นะคะ อ่านได้นิดหน่อยเอง ขอบคุณมิตรภาพจากพี่ชาวเรือนะคะ จุดนี้จุด ตำบลปากการนะคะท่านผู้ชมก็ไม่เคยมาถ่ายจุดนี้นะคะมาครั้งแรกเลยยินดีนำเสนอภาพเรือขบวนเรือลากจูงให้ท่านผู้ชมชมนะคะ โอ้ยมีรอยเท้าเหมือนน้องหมาวิ่ง เหมือนน้องหมาวิ่งบนกองทรายแต่ยังไม่เห็นตัวน้องหมานะคะมีรอยเท้าอยู่บนกองทรายอย่างแม่ตุ้มบอกนะคะบรรทุกมาพูนๆมี limit นะคะท่านผู้ชมโหพุกมาแหลมๆแบบนี้ มี limit นะคะว่าจะบรรทุกได้เท่าไหร่ยังไงนะคะไม่ได้ว่านึกอยากจะบรรทุกก็บรรทุกนะคะทางเรือทางที่ตุ้มสอบถามมาก็คือว่า เรือโป๊ะลำหนึ่งก็อยู่ประมาณ33คันนะคะเพราะว่า รถบรรทุก ดำได้ไม่มากนะคะท่านผู้ชม รถบรรทุกมี limit ก็คือว่าจะต้องผ่านตาชั่งนะคะจะมาส่งดินส่งทรายผ่านตาชั่งนะคะว่าบรรทุกได้เท่าไหร่เท่าไหร่นะคะก็คือลำเรือโป๊ะหนึ่งลำ เรือโป๊ะหนึ่งลำก็จะได้อยู่ที่ประมาณ33คันนะคะ บางคันก็จะได้แค่20กว่าจะเต็มลำเรือนะคะ เป็นขบวนเรือลากจูงกับ Mae Tum Channel นะคะ เรือนี่วิ่งมาจากป่าโมกอ่างทองนะคะท่านผู้ชม ป่าโมกอ่างทองค่ะบ่อท่าบ่อดินบ่อทรายเยอะมากนะคะท่านผู้ชม เป็นขบวนเรือ ที่บรรทุกดินบรรทุกทรายที่เดียวนะคะ <laughs> ที่เดียวของอ่างทองเลยที่อื่นไม่มีนะคะท่านผู้ชม ชมบรรยากาศในแม่น้ำเจ้าพระยาของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เดี๋ยวตุ้มให้ดูอีกหนึ่งขบวนนะคะท่านผู้ชมตามหลังมา ลำที่สองตุ้มเห็นแล้วไกลๆเป็นดินหมดเลยค่ะเป็นดินหมดเลยนะคะ จุดที่เห็นเจดีย์นั่นเป็นเจดีย์ของวัด อะไรเอ่ย <laughs> ไม่ใช่อะไรตุ้มนึกชื่อไม่ออก วัดชัยวัฒนารามค่ะท่านผู้ชม วัดบ้านเกิดแด้ๆนึกชื่อไม่ออกเจดีย์นะคะเดี๋ยวตุ้มซูมไปดู เจดีย์วัดชัยวัฒนารามที่มาใส่ชุดไทยถ่ายรูปเป็นอเจ้ากันได้นะคะท่านผู้ชมแล้วก็เห็นรั้ว ชายน้ำธงเหลืองๆปักธงเยอะๆนั่นเป็นวัดสนามชัยนะคะ ติดกันกับวัดชัยวัฒนารามนะคะถ้ามาทางด้านแม่น้ำนะคะแต่ถ้าทางถนนก็จะห่างกันเยอะมาก ตามแม่น้ำอยู่ติดกันเลยค่ะสำหรับวัดชัยวัฒนารามกับวัดสนามชัยนะคะ วัดสนามชัยได้มีเรือแขกล่มเสียชีวิตไป20กว่าท่านก็จุดนี้นะคะ เบื้องหน้าตรงที่เรือ ลากจูงวิ่งมาพอดี สองขบวนนะคะเดี๋ยวตุ้มให้ดูเรือขบวนนี้กำลังไปนะคะ ไปไหนล่ะแม่ตุ้ม ขบวนนี้ขนทราย4 ลำ4เรือโป๊ะนี่ หัวเรือลากเป็นเรือเหล็กนี่ ด้านหน้านะคะท่านผู้ชมเบื้องหน้านะคะที่เห็นโบสถ์เหลืองๆขวามือนะคะ โบสถ์เหลืองๆขวามือเป็นโบสถ์วัดนักบุญยอเซฟค่ะท่านผู้ชม วัดนักบุญยอเซฟนะแม่ตุ้มก็เคยมาถ่ายจุดนี้บ่อยๆนะคะ ตุ้มถ่ายทั้งสองฝั่งเลยฝั่งซ้ายฝั่งขวาที่ ตุ้มมาทำคลิปบ่อยๆท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะได้ชมนะคะจุดนี้เลยค่ะ โบสถ์วัดนักบุญยอเซฟนะคะองค์เหลืองๆ ขวามือนะคะ แล้วก็เบื้องหน้าเจดีย์ขาวๆ เดี๋ยวตุ้มซูมให้ดูสักครู่ ภาพจะย้อนแสงไหมเอ่ย เจดีย์องค์ขาวๆพระปางองค์ขาวๆนะต้องเรียกว่าพระปางนะคะ วัดพุทธไทยสวรรค์ค่ะท่านผู้ชม วัดพุทธไทยสวรรค์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะสะดวกก็มาเที่ยวกันนะคะมานั่งทานอาหาร ชายแม่น้ำเจ้าพระยาหรือจะเป็นแม่น้ำป่าสักก็จะเจอขบวนเรือลากจูงแบบนี้แต่ส่วนแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะเป็น ขนดินขนทรายซะส่วนใหญ่นะคะแล้วก็มีขนน้ำตาลบ้างขนข้าวสารบ้างเพราะว่าโรงงานที่ป่าโมกอ่างทองมีโรงงานน้ำตาลกับโรงงานข้าวสารนะคะ เมื่อกี้ก็ได้ คำทักทายจากพี่หัวเรือลากเรือเหล็กนะคะขอบพระคุณอย่างสูงนะคะที่ทักทายตุ้มนะคะหัวเรือลากก็เมื่อกี้ตุ้มอ่านชื่อเรือไม่ชัดนะคะขออภัยด้วยเพราะว่ายางรถยนต์บังชื่อเรืออยู่ ขอบพระคุณมิตรภาพนะคะที่มอบให้ตุ้มค่ะขอบคุณงามๆค่ะ แล้วหลายๆท่านนะคะเข้ามาดูคลิปตุ้มนะคะ นี่นะคะร้านอาหารชายแม่น้ำค่ะท่านผู้ชม เป็นร้านอาหาร ห้อยขาอยุธยานะคะมีสองสาขานะก๋วยเตี๋ยวห้อยขาอยู่ตรงข้างโรงพยาบาลนะคะท่านผู้ชมแล้วจุดนี้ก็เป็น ร้านห้อยขาอยุธยานะคะอยู่ตรง ใกล้ๆกับวังฟ้าชายนะคะท่านผู้ชมใกล้ๆกับพระราชวังพระตำหนักนะคะ หลังที่ตุ้มบอกนะคะมานั่งทานอาหารจะเห็นขบวนเรือลากจูงแบบนี้แน่ๆนะคะ มาอีกลำหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ขบวนที่สองเดี๋ยวตุ้มให้ดูนะเป็นหัวเรือลากเป็นเรือไม้นะคะ ที่ตุ้มยืนอยู่เป็นตำบลปากการนะคะท่านผู้ชมจุดนี้ตุ้มก็ไม่เคยมาถ่ายนะคะเป็นครั้งแรกที่ตุ้มมาถ่ายนะคะ บรรยากาศดีมากเสียงนกร้อง คุณผู้ชมสองขบวนเลยค่ะวิ่งกันยาวๆขอบอกนะคะอย่าได้ยี่วิ่งถึงจุดหมายปลายทางพรุ่งนี้นะคะ ช่วงนี้ก็ประมาณ 11 นาฬิกากว่าๆก่อนจะถึงจุดหมายปลายทางพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้บ่ายๆเลยนะบ่ายๆเย็นๆนะคะเพราะว่าตุ้มทราบข้อมูลมาวิ่งกัน10 กว่าชั่วโมง 12-13 ชั่วโมงนะคะนี่ก็ออกจากป่าโมกอ่างทองมาก็น่าจะเช้าตรู่มาถึงอยุธยาก็ ช่วงนี้ก็ประมาณ 11 นาฬิกา เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆที่มีอาชีพขนส่งสินค้าทางน้ำนะคะ เป็นบรรยากาศชายแม่น้ำของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะวิ่งกันยาวๆ เสียงนกเสียงธรรมชาติดีมาก ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับตุ้มได้นะคะท่านผู้ชมทุกท่านเลยแล้วก็พี่ๆที่อยู่ ทางเรือนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่กัปตันพี่เรือโป๊ะนะคะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับตุ้มแนะนำติเตียนได้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวช่วงหน้าน้ำตุ้มจะไปไลฟ์สดที่วัดพนัญเชิงนะคะจะพยายามไปอาทิตย์ละ2 ครั้งนะคะ พยายามไปนะคะ จะไปไลฟ์ก็ประมาณอาจจะเป็นช่วงเช้าๆสักหน่อยประมาณ 8-9 โมงนะคะประมาณนี้ วิ่งมาใกล้แล้วนะคะหัวเรือลากเป็นเรือไม้เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะที่แน่ๆก็มา4 เรือโป๊ะค่ะ4 เรือโป๊ะบรรทุกดินทั้งหมดเลย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าลำเมื่อกี้ไปถึงไหนแล้ว วิ่งไปถึงไหนแล้วนู่น ยังอยู่หน้า โบสถ์วัดนักบุญยอเซฟอยู่เลยท่านผู้ชมไปแบบช้าๆนะคะวิ่งทวนน้ำนิดนึงตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะคะท่านผู้ชมเรือวิ่งตามระดับน้ำสักหน่อยนะคะเพราะว่า น้ำลงมากๆเรือก็จะติดแห้ง ไกลมากเลย เรือติดแห้งตุ่มตุ้มเรียกว่าเรือติดลม <laughs> นี่ตอนนี้น้ำขึ้นนะคะก็ต้องรีบวิ่งสักหน่อยนะตอนนี้เรือรีบวิ่งรีบทำงานนะคะท่านผู้ชมรีบส่งสินค้า มาดูลำนี้กันดีกว่า ลำนี้มาหน้าตุ้มแล้วนะคะ เรือรีบส่งทำสินค้าทำไมเพราะว่าตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะคะเป็นฤดูกาลฤดูฝนและฝนเริ่มตกแล้วก็เดี๋ยวหน้าน้ำก็จะมาก็เดินเรือยากลำบากนะคะ ก็เป็นห่วงเป็นใยพี่ๆกัปตันพี่ๆที่อยู่เรือโป๊ะนะคะ วันมีโชคชัยค่ะหัวเรือลากเรือไม้ลำนี้ โบกไม้โบกมือจากพี่กัปตันนะคะคุณ <laughs> ยิ้มให้ด้วยขอบคุณพี่กัปตันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมิตรภาพนะคะที่มอบให้ โบกไม้โบกมือให้ตุ้มนะคะ บรรทุกดินมาค่ะ4 ลำ ปักธงชาติไทยปลิวไสวสวยงามมากๆในบรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ขอบคุณนะคะที่ท่านเข้ามารับชมนะคะ Mae Tum Channel ขอบคุณมากๆเลยชมกัน2ขบวนยาวๆนะคะ เสียงเครื่องเรือก็ไปแบบนิ่งๆนุ่มๆ พี่กัปตันนั่งคนเดียวเองนะคะเพราะว่า ปกติจะมี2ท่านจะมี อาจจะเป็นคุณภรรยาเนาะผู้หญิงก็ขับเรือเป็นนะคะท่านผู้ชมจะเห็นหลายลำเลยที่ผู้หญิงช่วยผัดมือนะคะแต่ต้องพักบ้าง พี่กัปตันก็ต้องพักบ้างอย่างเรือที่ออกทะเลนะคะตุ้มก็เข้าไปดูคลิป พี่ๆน้องๆชาวเรือนะคะที่ออกทะเลวิ่งผัดมือกันเปลี่ยนมือกับคุณสามีนะคะผู้หญิงก็ขับเรือเป็นนะคะ เก่งมากๆเลย ดูระดับน้ำกับขอบเรือนะคะท่านผู้ชมบรรทุกมาเขาก็มี limit นะคะว่าบรรทุกได้แค่ไหน ทรายก็เรียกเป็นคิวดินก็เรียกเป็นคิวค่ะวันนั้นตุ้มถาม พี่ๆถามคุณอาที่อยู่ทางด้านท่าโกกดินโกกทรายของโขงเพงนะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วตุ้มไปถ่ายที่โขงเพงมา ตุ้มก็ได้พูดคุยได้ข้อมูลเข้ามาว่า ทรายหรือดินนะคะบรรทุกมาก็มี limit นะคะว่าได้แค่ไหนแค่ไหนนะคะไม่ได้ว่าแล้วแต่จะบรรทุกมานะคะ ไอเรือโป๊ะลำสุดท้ายนี่อาจจะดูหน้าเหินๆสักหน่อย ท้ายจะจมๆเพราะว่าตอนที่เอาดินเอาทรายลงไปนี่ ดำลงไปนี่ก็จะแบบอยู่ตรงกลางลำบ้างอยู่ตรงท้ายบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะดูหน้าเหินๆท้ายจมๆสักหน่อยก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะคะเพราะว่า พี่ๆกัปตันพี่ๆทางเรือโป๊ะนี่เขาจะเข้าใจดี นะคะ ครับขอบคุณท่านผู้ชมนะคะทุกท่านเลยที่ชมกันยาวๆนะคะ เรือโป๊ะชื่อ สินโสธรค่ะสินโสธรทั้ง4ลำเลย วิ่งกันยาวๆไปนู่นแล้วนะคะลำแรกนะคะบรรทุกทรายมาขบวนแรกเป็นหัวเรือเหล็กนะคะวิ่งไปเกือบถึงวัดพุทธไทยสวรรค์แล้วค่ะท่านผู้ชม ลำที่สองที่เป็นหัวเรือไม้พี่เรือไม้นะคะ บรรทุกดินก็หัวเรือก็จะถึงโบสถ์วัดนักบุญยอเซฟแล้วนะคะโบสถ์องค์เหลืองๆตุ้มก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะขอบพระคุณมากๆนี่มาดูใกล้ๆนะคะ เรือโป๊ะ ลำสุดท้ายที่ตุ้มบอกว่าดูหน้าเหินๆท้ายจมๆ ไม่ได้อันตรายนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าขอบเรือก็ยังเหลือโอ้ยตก2 ศอกได้มั้งน่ะ มองเห็นไกลๆว่ามันใกล้กับขอบน้ำเลยแต่จริงๆอะ ตก2 ศอกนะเป็นเมตรอยู่นะคะ อย่าลืมนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าน้ำนะคะตุ้มจะไปไลฟ์สดที่วัดพนัญเชิงให้ท่านผู้ชมชม การเข้าแยกน้ำวนสำหรับพี่ๆชาวเรือนะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆชาวเรือด้วย นะคะ ทำงานกันอย่างหนักหน่วงนะคะหน้าน้ำก็ส่งสินค้านะคะเพราะว่าลูกค้ารอสินค้าอยู่นะคะ ก็มีลิมิตเหมือนกันน้ำท่วมมากๆน้ำขึ้นสูงมากๆตุ้มทราบข่าวมาว่าประมาณ ขึ้นสูงกว่า 2,000 ลูกบาศก์เมตรก็เรือก็จะไม่วิ่งนะคะ พี่ๆก็คุยกันตกลงกันแบบนี้นะคะว่าถ้าน้ำสูงมากเรือก็จะหยุดวิ่งนะคะเพราะว่า save ตัวเองด้วย ไม่คุ้มไม่คุ้มถึงเรือจะมีประกันก็ไม่คุ้มนะยิ่งสภาพจิตใจเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆที่มีอาชีพขนส่งสินค้าทางน้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการ พี่ๆกัปตันที่อยู่ ขบวนเรือนะคะแล้วก็พี่ๆเสลียงที่อยู่เรือโป๊ะด้วยสู้ๆนะคะ ตุ้มก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นกำลังใจเพราะว่า ตั้งแต่ถ่ายคลิปเรือมานี่ มีความผูกพันกับพี่ๆชาวเรือค่ะไม่เคยคุยกันหรือจะไม่เคยพูดคุยไม่เคยรู้จักกันก็มีความรู้สึกผูกพันแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าพี่ๆชาวเรือนี่เขารักกันมาก พอรักกันมากก็ผูกพันกันมากนะคะมีอะไรเขาก็ร่วมมือร่วมใจกันช่วยเหลือกันนะคะ อันนี้เป็นมิตรภาพที่ดีระหว่างสายอาชีพเดียวกันนะคะ ตุ้มก็ดีใจนะคะที่ได้มาขายคลิปเรือ นะคะเรือวิ่งไปไกลนู่นแล้ว จุดนี้แม่ตุ้มไม่เคยมาถ่ายนะคะท่านผู้ชมจุดนี้ครั้งแรกเลยตรงตำบลปากการนะคะตรงสุเหร่า บ้านปากการนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมเดี๋ยวแม่ตุ้มขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เรือก็วิ่งไปไกลมากแล้ว ขอบพระคุณงามๆนะคะขอบคุณที่เข้ามาชม สองขบวนยาวๆนะคะลำแรกขบวนแรกก็เป็นเรือขนทรายขบวนที่สองเป็นเรือขนดินนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะท่านผู้ชมกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ ขอให้โชคดีมีชัยทำการทำงานสิ่งใดขอประสบการสำเร็จนะคะ ไปแล้วนะคะ